วันนี้จะมารีวิว ดินที่ปั้นเรานะ ที่เราทำเองเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะสอนทำแต่อันนี้เราแค่แนะนำนะ ไปดูที่ตู้เย็น ตู้เย็นมันไม่ได้เสียบปลั๊กอะเป็นของเก่า เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อน เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู ว้าว คืออันนี้จะเป็นดินที่ปั้น อุ้ย เป็นดินปั้นนะ เดี๋ยวจะให้ดู ดินปั้นเป็นแบบไหน <coughs> อันนี้ดินที่เราปั้น ไม่ติด ที่เป็นอย่างเนี้ย อันนี้มันนุ่ม มันนุ่ม ลื่นไหว ติดมือเราเฉย ไปเป็นแบบนี้ ว้าว ต่อไป อุ้ย ให้ทายผงข้างล่างเป็นผงอะไร เนี่ย ทำเองนะ เดี๋ยวเราจะไปสอนทำ แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้ คลิปที่2เดี๋ยวเราจะสอนทำ ไหว เป็นดินปั้นนะ เราไม่ได้ซื้อมาด้วย ทำเองหมด เนี่ย อุ้ยอันเนี้ยมันนุ่ม เนี่ย คือ เดี๋ยว ไปเก็บใส่ตู้เย็นก่อน อ๋อ อันเนี้ยเรายังไม่ได้ใช้ ไม่ได้ทำ อันเนี้ยเราทำแล้ว อ่ะ ข้างล่างจะเป็นแบบเนี้ย ดินที่เราทำอ่ะ ดินเมื่อกี้นี่แหละ เราใช้แบบนี้ เพิ่งทำเสร็จ เปื้อนมือเลย อันเนี้ย จบแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ไปจากพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ